ไปเลยครับไปเลย
นั่งน้ำกันอยู่
เออไปหลาย ยืนข้างหลัง
โอ้ยยกไปอีกมันยังไปอีก
สิจูง
ผมยกเองก็ได้บ่มีปัญหา
หลังอยู่ได้น่ะ
โอ้ยลงแห้งอุบาทโหดเนาะ
ไปว่าเมืองอีสานแรงสิจูงแขนมันมาเบิ่ง
บอกแล้วจ้ะ
พญาพญาน้องผมก็ได้ของเจ้าข้า
ไปแขนมันมาเบิ้ง
มันสิแรงจังได๋จังไดดินแต่เกือบ
ว้าย
เฮ้ยโอ้ย
ตกใจหมดเลย
ตื่นคนกี่ไรนี่คนแค่แนวมันตื่นคนแค่แนวนี่
สาระจังน้อยเด้อ เล่นตลกค่อย ตัวนี้มันบ่แม่นตลกเป็นแบบเพิ่นเข้ามาแบบสาระจังน้อย แต่ว่าเฮาค่อยหยอดหยอดเอา
เดินหมดไปแล้วน้อย
เอาพร้อมไปควร
เอาเลย
ตามเปิดมาได้
เปิดเอาเลยจังไดมึงบ่ถ่ายให้กู มึงเอาแต่ของมึง
เก็บเบื้องหลังด้วย
ปวดแล้วปวดแล้วบังเขาอีก
บังของเจ้าของพร้อมบ่เป็นหยัง
เออเอาบังของเจ้าของบังยังเอา
ขากล่องมีแค่นี้บอกขากล่องเฮา
เออพุ่นอยู่เอาไว้อยู่บ้าน
เอา
5 4 3 2 1 action
เอาถ่ายไปนี่ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านกกอกเป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ยเอางั้น
ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
เอาครับสวัสดีสวัสดี พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศสวัสดี FC อาจารย์ออดสวัสดี FC เฮียต่ำหอมตรงเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต่ำหอมตรง Channel
ครับผมครับสวัสดีครับผมจันร้อยสี่มาพอนี่นะครับมื้อนี้พี่น้องมาหาหลาย
เดี๋ยว
ครับผม
สองคนนี่แฝดกันบ่นั่นนะ
ไปกับบ้านเป็นแฝดกันครับ
ตาคือกันเนาะ
ออกคนละหูผู้หนึงออกหูดากผู้หนึงออกหูนั่น
เอามื้อนี้มา
ไปคนละฝา
เข้าศาลาเลยเนาะครับก่อนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโตเลยครับ
FC เพิ่นมาหาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาซื่อๆเด้
เพิ่นมาหยัง
เพิ่นเอาแค้นมานำ
เฮ้ย
ฮะ
แค่จะไหนพิน
โอตี
กีตาร์
ฮะ
กีตาร์บ้านแต่นี่
พิน
พิน
โอเคมื้อนี้หน้ามีจุดประสงค์หยัง
เออนั่ง
เข้ามานี่ครับ
อยากมาเยี่ยมอาจารย์ออ
ยังฟังคนเนาะ
ครับ
อ๋อ
โอ้จะมา
อันนี้ อันนี้สิเป็น
เล่นน้ำครับผมบนว่าง
FC เพิ่นเขามาหา เพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็เขามาเล่นน้ำพี่น้อง เห็นเพิ่นบ่นี่ เออโอ้
แล้วพอดีลูกชาย มาดีดพินเนี่ยพอดี
มักดีดพินมีความสามารถดีดพินแม่นบ่ครับ
ผม
ครับคนสามารถส่วนโตได้นี่
อยากให้คนแบบติดตาม
มีช่องอยู่บ่
ครับ
เอาฝาก
จุดประสงค์เดียวน้องเขามีความสามารถทางการดีดพินนะพี่น้องอ่ะแต่ว่าช่องยังบ่มีคนติดตามเพิ่นก็ได้เดินทางเข้ามาว่าอยากได้ผู้ติดตามแม่นบ่
ครับ
เอาเดี๋ยวสิให้โชว์ผลงานเลย เดินได้เดินทางมาจากไสครับกินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วครับ
เป็นคนบางบัวทอง
ครับผม คนอยู่ศรีเกษครับบ้านอยู่ศรีเก
โอ้บ้านเกิดมานอนอยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษบ้านเอง
เออ
มันต้องเก่งๆกัน
เออ อยู่เพื่อหยังเนาะสีเกต
คุณหารครับ
โอ้ยทางไหนวะ
เอา
บ้านผมก็อยู่สุรินทร์นะเนาะนี่แหละครับ คนอีสานไปไสมาไสบ่ทิ้งกันดอกเอาผมก็สิ เดินเข้ามาผมก็สิซอยได้เท่าที่ซอยเนาะ
ครับ
น้องอายุจักปีครับ
อยู่เท่าไหร่
ตอนนี้อายุ เหรอ
14 ปี
ตายแล้วจำอายุได้บ่
น้องมันตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น
บอกอีสานบ่ได้นะแต่ว่ามักดี
เขาต้องเว้าไทยด้วยเพิ่นมาเพิ่นมาไทยเฮาต้องแบบเว้าไทยใส่เพิ่น
ไม่ต้องตื่น ไม่ต้องตื่น
ไม่ต้องตื่น
ต้องตื่นเต้น
อันเดี๋ยวอันสายห้อยพินนี่เป็นเข็มขัดหม่อมใช่ไหม
สายตะคดข้างเราประมาณ
โอ้สายตะกด
กินข้าวกินน้ำมาแล้วเนาะ
ขัดหลวงพ่อเข็มขัดพระ
เอาพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นได้เด้อครับเพิ่นอยากเปิด YouTube อยากเพิ่นเดินเข้ามา
โทษด้วยไอ้
บ่ได้ย่างเข้ามาดอกเพิ่นขี่รถเข้ามา
เอ้าทางนี้ได้มาจังไหนนี่
ก็มาหาเจ้านั่นล่ะ
โอ้ดีใจดีใจครับ
เพิ่นอยากเปิดช่องมาแนะนำความรู้เกี่ยวกับการเปิดช่อง YouTube เปิดไว้แล้วมันบ่ครับ
ครับของลูกชายมีเปิดไว้นะครับ
ชื่อช่องอิหยังเนาะ
ชื่อช่องวงออนมิวสิก Official ครับผม
อิหยังก็อ๋ออ้นมิวสิก
Official
มีคนติดตามเท่าไหร่ครับ
คนติดตาม45คน
อ๋ออยากได้เท่าไหร่
อยากได้ประมาณถ้าจริงก็เอาสัก100ก็ยังดีครับ
โอ้พี่น้อง
จัดไป
ไปเด้อครับ ไปเด้อติดตามเพิ่นนะเดี๋ยวผมสิปัดหมดไว้ให้ข้างล่างนี่แหละให้กำลังใจน้องเพิ่นนะเอาฟังจักก่อนมึงนะเอาแบบไล่เซิงอีสานนะแบบโอ้ยแบบบรรยากาศ feel เราบ้านเฮาเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยม่วนเลยล่ะ
ยังว่านี่ดีอยู่เจ้าก็ได้เนาะบาท
มันเต้นตื่น
โอ้มันตื่นเต้น
เออตื่นเต้นนั่นล่ะ
โอ้ยบอกครับตีลังกาปันภาษาลาวเราเลย
เอาดีดูดีเสียงด้วยดี พี่น้องเอ้ย
ไปว่าเมืองอีสานแดง
เอาแม่
ไปจงแขนมาเบิ่ง พ่อยังอดกินเหล้าอยู่บ่เศร้ามันสิแรงได้จังได๋พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคันเรียนดีเนี่ยเดี๋ยวสิจ้างเลยจ้างมันสลองอาจารย์วัดเศร้าเรา เออก็บ่เซิงบ่เศร้าดอกกินมือละกัก เฮ็ดได้วันละกินจ้างมาเลย เอาแม่ ตกกี่คน
สวยน้ำมัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าว่า กินข้าวแล้วมากินน้ำกระแค้นแล้ว เอาบอกแม่ผู้เฒ่าผู้เกิดก่อนน่ะ
โอ้ย แง่ยังกินข้าวเท่าย้อนเกิดดึกซื้อได้เนี่ย
มาโตใหม่วะเจ้าโตบ่ได้จังหวะบ่เล่าวะ
เซิง ฮะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวย้อนใช่ไหมอาจารย์น็อตย้อนใช่ไหม ปุ่นโอ้ปุ่น เฮ้ยเฮ้ยปุ่นไปลำปุ่นเออเฮ้ย ลำเลยหนีบปีกได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออม่วนนี่ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือกลองกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนแบบฟู
มวนน้ำกันครับ มวนนะครับนะ
โอ้ยเห็นแล้วก็อดปวดมาได้
เอาตัวจวดตัว
โอ้ฟอดงามเลยอาจารย์รอดเนี่ย
นิ่งๆก็ได้ตากล้อง
อ่ามา
พี่น้องเอ้ย เฮ้ยแม่คุ้มหยังน้อยน่ะ
ปุ๊บป่า
เออ โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยมเยี่ยม โอ้ตบมือแม่ตบมือแม่ตบมือตบมือโอ้สุดยอดสุดยอด เป็นเด็กน้อยที่แบบ
มวนครับมวนโอ้
สื่อสารวัฒนธรรมอีสานของเฮาแบบสุด
สุดยอดสุดยอด
ฝีมือดีครับฝีมือดี
ยอดเลยครับ
14 14 14ขวบครับ
อายุ 14 ปีมีความสามารถเท่านี้โอ้ผมมาสุดยอดครับอ่ะ
หำเศร้าดีซะเด้อ อายเจ็บมือ
<laughs> เอาพี่น้อง
แต่ว่าฟ้อน
ไผว่าม่วนกับฝากไว้น้ำด้วยครับ
ฟอด โอ้มวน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 
นี่ละ เด็กน้อย อายุส่ำนี้หาแบบนี้บ่ได้แล้วเด้
ครับ น่าสนับสนุน
ครับนี่พรสวรรค์
นี่คือเป็น
พรสวรรค์ส่วนตัวเพิ่นเลย
ของวัฒนธรรมไทยเฮาเนาะ จังได้ก็ฝากไว้นะเอาฝาก
ฝากช่องเลยเนี่ยกล้องหลักกล้องหลัก
ช่องเพื่อนน้ำอ่ะ
บอกเพิ่นเลยลูก
นะครับ ผมก็ฝากติดตามช่องด้วยนะผมช่องวง All Music Official นะครับผมก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับผม
ครับผมฝากน้องไว้น้ำนะนี่เป็นพ่อมันบ่ครับ
ครับผม
ครับฝากนะครับ
ครับฝากน้องด้วยนะครับขอติดตามสัก100-200 คนก็พอแล้วครับ
โอเคครับดีแล้วเขามานี่
ฝากช่องฝากหยังความ
ครับ
มีหยังให้ซอยก็บอกผมได้
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับโอ้ยแต่ว่าฟังไปแล้วม่วน
มวนครับมวน
จนอาจารย์ออดลูกเต้นนะพี่น้อง
โอ้ย ธรรมดากับพวกฟ้อนง่ายๆเด้อ
แล้วก็บ่มวนก็เจ็บ
เนาะ ธรรมดาก็โยกอย่างเดียว
เออธรรมดามีแต่ดำอย่างเดียวเด้อ
เป็นไงฟังของน้องเพิ่นดีแล้วเป็นยังไง
โอ้มวนเขาหูดี
โอ้ยนั่งบ่ติดแล้ว
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเนยนะครับนี่แหละครับ
นั่งบ่ได้เลยแล้วได้ยินเสียงพิณบ่ได้เด้อข่อย
ดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดแบบนี้โอ้สุดยอดสุดยอดสนับสนุนเนาะพี่น้อง
แมน
เป็นกำลังใจให้อะ ไปที่บ้านนี้เฮา
ไปตัว
หลังไม้เฮาก็จวดกันตัวให้น้องเพิ่นดีด
เออให้
เฮ้ย
เอาพี่น้องจังได๋
มวน
สโลว์อีกวะ
สโลหลังไม้
สโลว์อีก
สโลหลังไม้
เอ้า
ครับจังได๋ก็ฝากน้องเพิ่นไว้นำ
ปิดช่อง
ครับฝากด้วยนะครับ
นะครับช่องอิหยังก่อน
ช่องวง All Music Official ครับผม
อ้นอ้น Music Official
ออ้น Music Official ไม่ต้องรีบคนฟังเขาจะไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์บินตามไปฟังนะพูดช้าๆก็ได้
เว้าซ่าๆก็ได้
ครับผม
จะเว้าเร็วหลาย
นี่แหละครับคนอีสานบ้านเฮามีหยังซอยกันได้ก็ซอยโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับสวัสดี
ครับ ครับผมแห้ง
สวัสดีคร
ครับ
ครับผมคัรับน้ำกันหมดทุกคนครับผม
บ สวัสดีครับ ปิดช่องเจ้าของก่อนปิดกล้องให้น้ำเน่นสวัสดีครับ
เอามา ตากล้องผมอ้อมวงเลย
อ๋อ